สวัสดีครับแฟนๆทางช่อง YouTube ของที่นี่ลิเวอร์ตูนนะครับนี่ก็ถือว่าเป็นการเพิ่มคอนเทนต์นะครับในช่องของที่นี่ลิเวอร์ตูนนะครับที่เฮียคุยกับคุณกุยกับคุณยักษ์เอาไว้นะครับว่า ในสัปดาห์หนึ่งหลังจากนี้ไปเนี่ยเราจะมีคอนเทนต์ที่เพิ่มมากขึ้นในแต่ละวันนะครับก็ฝากแฟนๆสำหรับการกด subscribe สั่นกระดิ่งให้กับช่องของหงแดงเราด้วยนะครับในเวอร์ชั่นของการ์ตูนแล้วก็รวมถึงข่าวสารที่เฮียแล้วก็ยักษ์แล้วก็รวมถึงกุยที่จะมาคุยกับแฟนนะครับบางวันเราที่เราเจอกันเนี่ยเราก็จะมีการอัดคลิปรวมมาฝากแฟนๆแต่ในช่วงที่เราไม่ได้เจอกันเนี่ยเราก็อาจจะเป็นคลิปแยกที่มาฝากแฟนๆก็เรียกว่า จะได้ไม่ ห่างหายกันไปนะครับสำหรับทางที่นี่ลิเวอร์ตูนนะครับก็เรียกว่านี่เพิ่งไลฟ์เสร็จนะครับในเพจของเฮียเต็กเนี่ยก็มาคุยกับแฟนทันทีนะครับทางที่นี่ลิเวอร์ตูนนะอัดคลิปมาฝากกัน นะครับก็เรียกว่าตอนนี้เชื่อเลยว่าแฟนหงแดงเนี่ยน่าจะมีรอยยิ้มกันทุกคนนะครับเพราะว่าลิเวอร์พูลของเราเนี่ยในที่สุดก็กลับมาได้นะครับน่าจะเป็นการนับหนึ่งในการกลับมาซึ่งบางคนก็บอกว่ายังไม่รู้ว่ามันจะกลับมาจริงหรือเปล่าแต่อย่างน้อยมันก็เป็นสัญญาณที่ดีนะครับที่ลิเวอร์พูลเนี่ย จะต้อง คว้าเอาไว้หลังจากนี้ไปนะเพราะว่าการ ชนะไลป์ซิกในเกมรอบ 16 ทีมนัดแรกไปได้เนี่ย2-0 เนี่ยมันก็ทำให้ ทีมลิเวอร์พูลเนี่ยมีความมั่นใจมากยิ่งขึ้นสำหรับการที่จะล่า1ถ้วยที่เหลือในตอนนี้นั่นคือถ้วยยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกที่เราเคยได้มันมาเมื่อ2ฤดูกาลก่อนนะครับในพรีเมียร์ลีกนี่สถานการณ์ในการคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกของเราก็ยากแล้วต้องไปลุ้น top four นะครับแต่ในขณะที่ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกหลังจากที่ชนะเกมเมื่อกี้นี้ที่ชนะไลป์ซิกมาได้เนี่ยเหลือบันไดแค่6ขั้นนะครับที่ลิเวอร์พูลจะไปเอาถ้วยบิ๊กเอียกันนะครับก็เชื่อว่าเด็กหงก็ เริ่มจะมองว่าเฮ้ยมันมีความเป็นไปได้ว่ะแม้ว่าฟอร์มตอนนี้หงแดงเนี่ยอาจจะดูกระท่อนกระแท่นแต่ว่าชนะในเกมนี้ยังมีปัญหาผู้เล่นบาดเจ็บอยู่แต่มันก็ยังมีความหวังเพราะว่าเกมมันไม่เยอะนะครับสำหรับยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกแต่ว่าเป็นเกมที่หนักทุกนัดนะครับหนักทุกนัดนะครับก็ต้อง ถ้าเก่งจริงก็ต้องไปเอามันมาให้ได้นะครับนะไม่มีอะไรที่จะต้องมาตีโพยตีพายแล้วหลังจากนี้ไปนะครับสำหรับ เป้าหมายของลิเวอร์พูลนะครับก็คือยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกกับการติด top four นะครับก็เรียกว่า เราก็ได้เห็นนะครับว่าลิเวอร์พูลเนี่ยชนะไลป์ซิกไปได้ด้วย สไตล์การเล่นนะครับซึ่งถือว่าไม่ได้หนีกันนะระหว่างไลป์ซิกกับลิเวอร์พูลเนี่ยทรงการเล่นเนี่ยเหมือนกันเลยนะครับเป็นบอลที่ pressing นะครับระหว่างเจอร์เก้นคล็อปกับยูเลียน นาเกลมันเนี่ยทำทีมเนี่ยคล้ายๆกันนะครับ เป็นบอลเก่งเล็กกับเก่งใหญ่เพียงแต่ว่าระบบเนี่ยมันต่างกันลิเวอร์พูลเรา 4-3-3 ของเขามา 3-5-2 นะครับของเขาเนี่ยก็ใช้เป็นนอร์ดี้มูเคียเล่นะครับเล่นเป็น เซนเตอร์นะครับร่วมกับอูปาเมกาโนนะครับแล้วก็ลูคัสคอสเตอร์มัน3กองกลางนะครับแล้วก็มีวิงแบ็กก็คือ เรียกว่าไทเลอร์อดัมกับทางด้านของอังคลินโยไทเลอร์อดัมทางขวาทางอังคลินโยทางซ้ายซึ่ง2ตัวนี้เนี่ยเป็นจุดที่เจอร์เกนคล็อปเนี่ย กำชับเป็นพิเศษว่าห้ามให้เล่นนะครับห้ามให้เล่นห้ามให้ cross บอลซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยอังคลินโยก็ถือว่าเป็นตัวที่จอมแอสซิสต์ในทีมอยู่แล้วของไลป์ซิกนะครับวันนี้ก็ถือว่า พอจะเล่นได้บ้างแต่ก็ไม่ได้อยู่ในฟอร์มที่ดีที่สุดนะครับนะขณะที่3กองกลางเนี่ยก็มี ซบิเซอร์นะครับ เควินคัมเพิลนะครับแล้วก็รวมถึงอามาดูไฮดาร่านะครับ2กองหน้าเป็นเอ็นคุนคูกับดานิเอลโอโมนะครับของหงแดงเรานี่ก็จัดใส่เตียโก้มานะครับใส่คาบักมาใส่โจนนะครับนะก็เรียกว่าถือว่าเป็นทีมชุดที่เราคาดกันแล้วนะครับว่าเขาจะใช้คาบักแน่นะครับซึ่งเฮนโดก็ต้องไปยืนเซนเตอร์ฮาล์ฟด้วยภาพรวมทำออกมาได้ดีนะครับนะลิเวอร์พูลเราชนะ2-0นะครับจากความผิดพลาดทั้ง2ช็อตของไลป์ซิกเลยนะครับ ช็อตแรกเนี่ยก็เป็นจังหวะที่เฮนโดเนี่ยวางบอลนะครับ เหมือนจะไม่มีอะไรทางฟิมิโนเกี่ยวบอลแต่บอลทะลักไปให้กับสบิเซอร์สบิเซอร์ก็เหมือนกับจ่ายคืนหลังแต่จ่ายกักไประหว่างโกกับ ทางคอสมันก็เลยทำให้บังเนี่ยมันโฉบขึ้นมาแล้วก็ ลากไปงาบเดี่ยวๆนะครับยิงด้วยซ้ายเข้าไป 1-0 นาทีที่ 53 พอมานะ 2-0 เนี่ยก็เป็นจังหวะที่เคอร์ติโจเนี่ยเตะชักลอกขึ้นมานะครับเหมือนไม่มีอะไรแต่ไอ้นอร์ดี้มูเคียเล่เนี่ยเขา พลาดนะครับสกัดบอลที่มันจะตกพื้นเนี่ย ว่าวไปนะครับแล้วก็กลายเป็นว่ามาเน่โฉบเข้าไปหลุดเดียวอีกยิงขวาเข้าไปเป็น 2-0 นะครับซึ่งถ้าเกิดมองถึงเรื่องของเกมแล้วเนี่ยลิเวอร์พูลดูนิ่งกว่าภาพรวมทุกอย่างดูนิ่งกว่า แต่ทางไลป์ซิกก็มีโอกาสโดยเฉพาะ ต้นครึ่งแรกกับต้นครึ่งหลังนะครับจากดานิเอลโอโมที่หม่งแล้วก็ชนเสาไปนะครับหรือแม้กระทั่ง ลูกที่โอโมแทงให้กับเอ็นคุนคูในต้นครึ่งหลังนะครับหลุดไปยิงแล้วก็โดนอาริซงนี่เซฟได้นะครับไม่งั้นนี่ก็เกมก็อาจจะเปลี่ยนไปได้นะครับภาพรวมแล้วลิเวอร์พูลก็ สามารถเก็บทางด้านของไลป์ซิกได้ไลป์ซิกเนี่ยมีตัวที่โดนเหลืองตั้งแต่ต้นเลยก็คือ มูเคียเล่กับไฮดาร่าตรง2ตัวเนี่ยทั้งเซนเตอร์แล้วก็กองกลางตัวรับเนี่ยมันทำให้เกมของไลป์ซิกเนี่ยก็ดูจะมีปัญหามากขึ้น เกมนี้ไลป์ซิกโดนเหลืองไป5คนนะครับอังคลินโยมูเคียเล่เอ็นคุนคูโอโมแล้วก็ไฮดาร่านะครับขณะที่ลิเวอร์พูลโดนเหลืองไป2คนคือคาบักกับเฮนโดนะครับแต่ว่าภาพรวมแล้วทรงการปิดสกอร์เนี่ยลิเวอร์พูลดีกว่าฉกฉวยความผิดพลาดได้ดีกว่านะครับนี่คือทัศนะของเฮียนะซึ่งหลังจากนี้ไปเนี่ยลิเวอร์พูลก็ ไปเตะใน2ในวันที่10เดือนหน้านะครับก็เดี๋ยวไปดูว่าเตะที่แอนฟิลด์หรือเปล่าแต่สกอร์เนี่ย ลิเวอร์พูลไม่น่าจะพลาดนะครับก็ตอนนี้นี่ต้องไปมุ่งในพรีเมียร์ลีกได้เลยนะครับสำหรับการ ลุ้น top four นะครับนะแต่ว่าพอมาคุยถึงตรงนี้แล้วเนี่ยก็จะเอาเรื่องของ เรียกว่า เป็นบทวิเคราะห์จากดิสแอนฟิลมาฝากแฟนๆบ้างนะครับเขามีการ ทำบทวิเคราะห์ออกมา 5 ข้อด้วยกันนะครับ ว่าเกมนี้เขามองเห็นอะไรจากลิเวอร์พูลบ้าง ข้อแรกครับเขาบอกว่าเป็นการตอบโต้นะครับ ความผิดหวัง ที่ผ่านมาด้วยสปิริตที่ perfect มากๆนะครับนะก็เรียกเขาบอกว่าลิเวอร์พูลเนี่ยได้มีการแพ้มา 3 เกมหลังสุดติดต่อกัน จนการคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกเนี่ยมันหลุดลอยไปแล้วนะครับเกมล่าสุดก็แพ้ต่อเลสเตอร์ด้วยนะครับก็เรียกว่าเจอร์เก้นคล็อปเนี่ยก็มีข่าวว่าจะต้องโดน ร้านพูเนี่ยยกให้เป็นตัวเต็งนะครับที่จะต้องโดนปลดออกไป แต่กลุ่มเฟนเวย์หรือแม้กระทั่งเจอร์เก้นคล็อปไม่เคยคิดว่าตัวเขาจะต้องปลดหรือว่าจะปลดตัวเองหรือว่าอะไรนะครับเขาก็ยืนยันว่าเขาจะอยู่กับทีมต่อไปนะครับแล้วก็สุดท้ายครับลิเวอร์พูลก็สามารถตอบโต้ตรงส่วนนี้ได้นะครับดิสแอนฟิลเนี่ยให้ทางเจอร์เก้นคล็อปเนี่ยได้10 แต้มเต็มเลยนะ ที่เกมเนี่ยสั่งการลูกทีมไม่มีหยุดนะครับทั้งที่เขาเนี่ยมีความเครียดมากๆทั้งเรื่องของคุณแม่ที่เสียไปหรือผลงานของทีมแต่ว่าเขาผ่านตรงนั้นมาได้แล้วก็ยังมีสปิริตอยู่เต็มเปี่ยมมี energy เขาใช้คำว่าพลังงานอยู่เต็มเปี่ยมเขาเลยบอกว่าเกมเนี่ยชนะมาได้เจอร์เก้นคล็อปเนี่ยเอาไปเลย10 แต้มนะครับเกมนี้ลิเวอร์พูลเนี่ยผลงานก็คือ control เกมดีนะครับแล้วก็ การครองเกมครองบอลทุกอย่างนะครับการแก้เกมดีแล้วก็จบสกอร์ได้คมจากโมเมดซาร่ากับซาดิโอมาเน่นะครับเรียกว่าเรียกสปิริตของทีมกลับมาได้นี่คือข้อแรกข้อที่2ครับเขาบอกว่าคาบัก impress ก็คือคาบักเนี่ยเล่นได้อย่างน่าประทับใจนะครับเขาบอกโอซานคาบักเนี่ยวัย 20 ปีเนี่ยนะครับก็เรียกว่า มีความผิดพลาด error มาตอนที่ลงเล่นประเดิมในการเจอกับเลสเตอร์นะครับก็ไปชนกับรีซงจนทำให้เจมี่วาร์ดี้เนี่ยยิงประตูนำ2-1 แซง ก่อนที่จะมาโดนฮาวิบานซ้ำลูก 3-1 แพ้ไป แบบเจ็บปวดมากเมื่อสุดสัปดาห์แต่ตอนนี้ครับใช้คาบักอีกครั้งหนึ่งแต่คาบักก็ ทำได้ดีขึ้นนะครับ ก็ไม่ได้เป็นตัวถ่วงให้กับจอร์แดนเฮนเดอร์สันนะครับทำให้ทั้งคู่เนี่ยเล่นได้โอเคจนสามารถเก็บ clean sheet นะครับให้กับลิเวอร์พูลได้นะครับตรงส่วนเนี่ยก็ได้รับคำชมพอสมควรสำหรับโอซานคาบักนะครับซึ่งมีสถิติออกมาบอกนะบอกว่าสำหรับโอซานคาบักแล้วเนี่ย วัย 20 ปีนะครับเท่ากับเคอร์ติสโจนเลยนะครับในรอบน็อกเอาท์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเนี่ยนะครับคือสมัยก่อนเนี่ยเคยมีครั้งเดียวนะครับในรอบน็อกเอาท์ของยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกที่ลิเวอร์พูลเนี่ยส่งนักเตะลงตัวจริงที่มีอายุต่ำกว่า 21 ปีลงอย่างน้อยๆ 2 คนนะครับก็ครั้งนี้เป็นครั้งที่ 2 ครั้งแรกที่เกิดขึ้นก็คือตอนที่เจอกับยูเวนตุสตอนเมษายนปี 2005 ตอนนั้นใช้สกอตคาสันกับอองโตนี่เลอตันเล็กนะครับเรียกว่าเกมนี้เจอร์เก้นคล็อปกล้าใช้เคอร์ติสโจนกับโอซานคาบักแล้วก็สอบผ่านด้วยนะครับเรียนฟิลเนี่ยให้เคอร์ติสโจนเนี่ยเป็น man of the match ได้ 9 แต้มแต่ว่าเกมเนี่ย man of the match เขาให้ทางโมซาร่านะทางยูฟ่านะยกให้กับโมซาร่านะครับเป็น Man of the Match ในเกมนี้นะครับนะโอซานคาบักก็ถือว่าภาพรวมก็ไม่ได้เป็นตัวถ่วงถือว่าโอเค เดี๋ยวต้องดูระยะยาวว่าเป็นยังไงนะครับ ประเด็นที่ 3เขาก็บอกว่า character ของอาริซงเนี่ยมันฉายแสงครับ แม้ว่าอาริซงเบเกอร์จะมีความผิดพลาดต่อเนื่องนะครับ2เกมหลังสุดเลย นะครับเรียกว่าทั้งเกมกับแมนซิตี้แล้วก็รวมถึงเกมกับเลสเตอร์ แต่วันนี้เขาก็ยังโชว์ให้เห็นว่าเขายังเป็นโกลที่ดีที่สุด คนหนึ่งในโลกอยู่ในนาทีนี้นะครับ โดยเฉพาะกับการสั่งการการเซฟลูกยิงของเอ็นคุนคูในต้นครึ่งหลัง ซึ่งจังหวะนั้นเนี่ยน่าจะเป็นโอกาสที่ไลป์ซิกจะขึ้นประตูนำได้ประตูนำด้วยนะครับ แล้วก็มีความผิดพลาดอยู่บ้างในการออกบอลบางอย่าง แต่ภาพรวมแล้วเนี่ยสามารถโชว์ความแข็งแกร่งกลับมาได้เซฟทีมได้ ตรงนี้เขาก็ยอมรับว่าอาริซงนะครับสุดยอดหัวใจยอดเยี่ยมนี่คือข้อที่3นะครับข้อที่4ครับเขาบอกว่าซาร่าครับยังคง โชว์ฟอร์มได้อย่างร้อนแรงครับโมเมดซาร่านะครับคือในแชมเปี้ยนลีกเนี่ยก็เรียกว่า 4 ประตูจาก 7 เกม แล้วก็ 7 เกมหลังสุดในทุกรายการ 7 ลูกนะครับและตอนนี้ครับเขาติดอันดับที่2นะครับนักเตะใน 5 ลีกใหญ่ที่ยิงประตูรวมกัน ทุกรายการมากที่สุด คนที่เป็นอันดับหนึ่งใน 5 ลีกใหญ่ที่ยิงประตูทุกรายการมากที่สุดคือโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้ 30 ลูกนะครับโมเมดซาร่าตอนนี้ครับคือ 24 ครับ นะเป็นรองแค่ทางด้านของ โรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้คนเดียวเท่านั้นนะครับนี่คือความร้อนแรงของบังโมครับตรงนี้เขาก็ให้เครดิตบังโมนะว่าในขณะที่ลิเวอร์พูลกำลัง ต้องการใครสักคนที่มาช่วย ทีม เพื่อปลุกวิญญาณให้ลิเวอร์พูลกลับมาได้ซาร่าคือคนนั้นครับในนาทีนี้นะแล้วก็ประเด็นสุดท้ายครับ เรื่องของขวัญกำลังใจตอนนี้กลับมานะครับจนเขาก็บอกว่ามีแต่คนเนี่ยอยากจะ แช่งให้ลิเวอร์พูลเนี่ย หกล้มแต่ลูกทีมของเขาไม่เคยยอมแพ้ตรงส่วนนี้คือเขาบอกว่า จากการเก็บ clean sheet แล้วก็ชนะในเกมที่เจอกับไลป์ซิกได้เนี่ยมันทำให้ขวัญกำลังใจของลิเวอร์พูลเนี่ยน่าจะกลับมาพร้อมสำหรับการเจอกับเอเวอร์ตันนะครับที่แอนฟิลด์นะครับเวลาเที่ยงคืนครึ่งในสุดสัปดาห์เนี่ยนะครับก็เรียกว่าเป็นเกมสำคัญลิเวอร์พูลก็จะต้องเจอกับเอเวอร์ตันเป็นหนึ่งเกมที่จะต้องผ่านไปให้ได้เพราะเอเวอร์ตันเนี่ยเป็นหนึ่งเกมที่ เป็นหนึ่งทีมดีกว่าที่ทำให้ลิเวอร์พูลเนี่ยเป๋มาถึงตรงนี้นับตั้งแต่เสียเฟอร์จิลฟานไดนะครับก็เป็นวันที่สุดสัปดาห์นี้จะเป็นวันที่เจอกับเอเวอร์ตันลิเวอร์พูลจำเป็นจะต้อง คิดบัญชีทบต้นทบดอกให้ได้นะครับจากนั้นก็ไปเจอกับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดในการไปเยือนแล้วก็เย่าฟูลแลมแล้วก็ค่อยมาเจอกับ ไลป์ซิกอีกทีนะครับซึ่งเกมเจอกับไลป์ซิกเนี่ยว่ากันว่านะครับ ทางด้านของเดียโก้โชต้าก็จะกลับมาด้วยนะครับตอนนี้ลิเวอร์พูลต้อง ฉวยโมเมนตัมตรงนี้เพื่อกลับมาในพรีเมียร์ลีกเพราะพรีเมียร์ลีกตอนนี้หลุดจากพื้นที่ top four ไปแล้วโดนเวสต์แฮมกับสเปอร์เวสต์แฮมกับเชลซีแซงขึ้นไปแล้ว ตอนนี้ต้องเก็บแล้วก็กลับไปอยู่ top four ให้ได้นะครับเพราะว่าสถานการณ์ในแชมเปี้ยนลีกตอนนี้มันนิ่งขึ้น เกมแรกชนะไปถึง 2-0 เนี่ยแล้วนัดต่อไปเนี่ยคืออย่างน้อยได้เป็นเจ้าบ้านหรือว่าได้สิทธิ์ในการที่จะไปเลือกสนามกลางเนี่ยคือลิเวอร์พูลครองความได้เปรียบตรงนี้อยู่ดังนั้นเนี่ยพักแชมเปี้ยนลีกไว้ก่อนได้เลยหลังจากนี้ครับต้องไปลุ้นสำหรับ พรีเมียร์ลีกแบบเต็มๆแล้วพอกลับมาแชมเปี้ยนลีกถ้าเกิดผ่านไลป์ซิกไปได้ มีการออกมาบอกครับว่าตอนนี้เดอะค็อปเริ่มคิดถึง อิสตันบูล สังเวียนแข้งในฝันของเราครับนะครับนี่คือ สิ่งที่เฮียเอามาวิเคราะห์หลังจากที่ลิเวอร์พูลชนะไลป์ซิกได้ เมื่อคืนนี้นะครับเอาล่ะก็ฝากแฟนสำหรับการกด Subscribe สั่นกระดิ่งให้กับช่องของที่นี่ลิเวอร์ตูนด้วยนะครับที่มีเฮียนะครับแล้วก็ตังกุยแล้วก็รวมถึงยักษ์ดอยแดงนะครับสามประสานมาทำในช่องนี้นะครับแล้วก็ขณะเดียวกันคุณเบลก็เป็นคนที่วาดเรื่องของการ์ตูนด้วยนะครับเราก็ช่วยกันก็หวังว่าช่องนี้จะเป็นอีกหนึ่งทางเลือกสำหรับเด็กหงนะที่จะเข้ามาพูดคุยกันนะครับนะขอบคุณทุกท่านมากๆนะครับแล้วก็ช่วยกันส่งกำลังใจให้กับลิเวอร์พูลของเราด้วยนะครับ ขอบคุณมากสำหรับทุกท่านแล้วก็รวมถึงรอยยิ้มที่สดใสในเช้าวันนี้ครับสวัสดีครับ